สวัสดีครับวันนี้ครูกว้างจะมาแนะนำเกมกระดานนะครับเป็นเกม Sorting ที่ใช้เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้วิทยาการคำนวณรายละเอียดเป็นยังไงนะครับไปติดตามกันครับต่อไปเป็นการแนะนำอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีแผ่นกระดานสำหรับเล่นเกมซึ่งแผ่นกระดานตัวนี้เป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากต้นฉบับเดิมของสพทนะครับ ตัวต่อนะครับหนึ่งชุด แล้วก็ ดินน้ำมัน ตามขนาดนะครับจากขนาดเล็กไปขนาดใหญ่จำนวนหนึ่งชุดแล้วก็ ลูกปัดจำนวนหนึ่งชุดนะครับ แนะนำการเล่นเกมนะครับเราเลือกวัสดุที่มีขนาดแตกต่างกันหกขนาดนะครับ ในตอนนี้เนี่ยเราเลือกดินน้ำมันมานะครับหนึ่งชุดหกขนาดก็คือจากขนาดเล็กนะครับขนาดเล็กเรียงลำดับไปจนถึงขนาดใหญ่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันนี้คือหนึ่งชุดนะครับ หลังจากที่เราเลือกสื่อมาแล้วนะครับในเริ่มต้นของการเล่น เราจะวาง สื่อลงใน วงกลมสีเขียวนะครับ ตอนนี้นี่เรามีดินน้ำมันอยู่หกก้อนแล้วก็เรียงลำดับไว้แล้ว ในขณะที่เราเล่นเนี่ยเราจะไม่เรียงลำดับ เราจะเลือกวางสลับระหว่างก้อนเล็กก้อนใหญ่ เริ่มจาก ตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับขนาดนี้ สลับที่กันนะครับระหว่าง ขนาดเล็กขนาดใหญ่ เพื่อที่จะ ให้ทุกคนได้เห็นผลสำเร็จของการเล่นเกมว่าจะเป็นยังไง ลองจดจำ ภาพแรกที่เราวางนะครับ ว่าหลังจากที่เราวางแบบนี้แล้วผลสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้น เราเลื่อน ดินน้ำมันไปตามลูกศรนะครับ ทีละก้อน ลูกศรชี้ไปทางไหนเราเลื่อนไปตามนั้นนะครับ หลังจากนั้น ให้เรามาเปรียบเทียบขนาดของดินน้ำมัน ที่อยู่ใน ช่องสี่เหลี่ยมนี้ โดยมีเงื่อนไข ในการเล่นอยู่ว่า ถ้าดินน้ำมัน ก้อนไหนที่มีขนาดเล็กให้วาง อยู่ด้านซ้าย หรือวางอยู่ในวงกลมสีน้ำเงิน สองก้อนนี้นะครับ เวลาเราเปรียบเทียบกันเราจะเห็นว่าดินน้ำมันก้อนนี้ จะเล็กกว่าก้อนนี้เราก็เอาดินน้ำมันก้อนเล็กมาวางอยู่ทางซ้ายมือ ซึ่งเป็นวงกลมสีน้ำเงินแล้วก็เอาก้อนที่ใหญ่กว่าวางอยู่ในวงกลมสีแดง ต่อไปเรามาดูอีกช่องหนึ่งนะครับช่องสี่เหลี่ยมนี้ เอาดินน้ำมันมาเปรียบเทียบกัน ก้อนเล็กวางไว้อยู่ซ้ายก็จะเป็นสีน้ำเงินในวงกลมสีน้ำเงินนะครับ ก้อนใหญ่ก็จะวางอยู่ในวงกลมสีแดง ดูอีกคู่หนึ่งนะครับ ก้อนเล็กคือก้อนนี้เราก็จะวางอยู่ในวงกลมสีน้ำเงิน และก้อนใหญ่ก้อนนี้ก็จะวางอยู่ในวงกลมสีแดง พอเราเปรียบเทียบกันแล้วสลับที่กันเรียบร้อยแล้วตามเงื่อนไขคือก้อนที่มีขนาดเล็กวางไว้อยู่ทางซ้ายมือหรือวางอยู่ในวงกลมสีน้ำเงิน ก้อนที่มีขนาดใหญ่วางอยู่ในวงกลมสีแดงหรือวางอยู่ทางช่อง ขวามือ พอสลับที่กันทั้งหมดแล้ว เราก็จะเดิน ตามลูกศรนะครับ เริ่มจากตัวแรกก่อน วงกลมสีน้ำเงินก็จะเดินตามทิศทางของลูกศรสีน้ำเงิน เคลื่อนที่ไปเลยนะครับแล้วก็ไปวางอยู่ในวงกลมสีน้ำเงิน ต่อไปตัวที่สอง วงกลมสีแดงนะครับ เราก็จะเคลื่อนที่ไปตามลูกศรสีแดง มาถึงจุดนี้ก็จะวางบนวงกลม ตัวที่สาม อยู่บนวงกลมสีน้ำเงินก็จะเดินไปตามลูกศรสีน้ำเงินและก็วางอยู่ในวงกลม ตัวที่สี่ อยู่ในวงกลมสีแดงก็เดินไปตามลูกศรสีแดง แล้วก็วางอยู่ในวงกลม ตัวที่ห้า อยู่ในวงกลมสีน้ำเงินก็เดินตามลูกศรสีน้ำเงิน ไปวางอยู่ในวงกลมตัวนี้ และตัวที่หกก็จะเดินตามลูกศร สีแดงนี้มาวางตรงนี้ ก็เสร็จสิ้นหนึ่งขั้นตอน ในการเปรียบเทียบขนาด ต่อไปพอมาอยู่ในวง อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม เราก็เอามาเปรียบเทียบกันอีก โดยเปรียบเทียบขนาดเล็กขนาดใหญ่เหมือนเดิม ใช้เงื่อนไขเดิมคือ ดินน้ำมันที่มีก้อนขนาดเล็กวางไว้อยู่ทางซ้ายมือ ดินน้ำมันที่มีก้อนขนาดใหญ่วางไว้อยู่ทางขวามือ เรามาดูคู่แรกครับ คู่นี้ ดินน้ำมันก้อนนี้มีขนาดเล็กเราวางไว้ทางซ้ายก็จะเป็น วงกลมสีน้ำเงิน ก้อนนี้มีขนาดใหญ่กว่าก็จะวางที่ขวามือ อยู่ในวงกลมสีแดง พอมาดูคู่นี้ ก้อนขนาดเล็ก ก็จะวางอยู่ที่ซ้ายมือเป็นวงกลมสีน้ำเงิน ก้อนใหญ่ก็จะวางขวามือบนวงกลมสีแดง คู่นี้ ก้อนเล็กก็จะวางที่ซ้ายมือในวงกลมสีน้ำเงิน และก้อนนี้ขนาดใหญ่ก็จะวางขวามือบนวงกลมสีแดง พอสลับที่กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเคลื่อน ดินน้ำมันไปตามทิศทางของลูกศร ดูก้อนแรกนะครับวงกลมสีน้ำเงินไปตามลูกศรสีน้ำเงิน ก้อนที่สองวงกลมสีแดงไปตามลูกศรสีแดง ก้อนที่สาม วงกลมสีน้ำเงินไปตามลูกศรสีน้ำเงิน ก้อนที่สี่สีแดงไปตามลูกศรสีแดง ก้อนที่ห้าสีน้ำเงินไปตามลูกศรสีน้ำเงินก้อนที่หกวงกลมสีแดงไปตามทิศทางของลูกศรสีแดง พอมาถึง สี่เหลี่ยมอีกกรอบหนึ่งซึ่งเป็นกรอบที่สาม ใช้เงื่อนไขเดิมครับ เปรียบเทียบขนาดของดินน้ำมัน ดินน้ำมันที่มีก้อนขนาดเล็ก วางไว้ทางซ้ายมือ ดินน้ำมันที่มีก้อนขนาดใหญ่วางไว้ทางขวามือ ทางซ้ายก็คือสีน้ำเงิน ทางขวาก็จะเป็นสีแดง กรณีคู่นี้นะครับดินน้ำมันก้อนเล็ก ก็จะวางทางซ้ายอยู่ในวงสีน้ำเงินก้อนนี้ใหญ่ก็จะวางทางขวาเป็น วงสีแดง คู่ที่สอง ก้อนเล็กวางสีน้ำเงินก้อนใหญ่วางสีแดง คู่ที่สามก้อนเล็กวางสีน้ำเงินและก้อนใหญ่ก็วางสีแดงถูกต้อง นะครับ หลังจากที่เราเปรียบเทียบขนาดเสร็จแล้ว ทั้งสามคู่ ในจำนวนหกก้อนนี้ต่อไปเราก็จะเดิน นะครับจะเดิน โดยดินน้ำมันก้อนแรก ที่อยู่ในวงสีน้ำเงินก็เดินตามลูกศรสีน้ำเงิน ไปอยู่ที่ปลายทาง คือวงกลมสีเขียว ต่อไป ก้อนที่สองอยู่ในวงสีแดง ก็เดินไปตามทิศทางลูกศรสีแดง ก้อนที่สาม วงสีน้ำเงินก็เดินไปตามทิศทางของลูกศรสีน้ำเงิน ก้อนที่สี่ วงสีแดงเดินตามทิศทางของลูกศรสีแดง ก้อนที่ห้าวงสีน้ำเงินก็เดินตามทิศทางของลูกศรสีน้ำเงิน และก้อนที่หกวงสีแดงเดินไปตามทิศทางของลูกศรสีแดง ก็จะไป อยู่ที่ปลายทางคือ วงกลมสีเขียว แล้วจะเหลือดินน้ำมันอีกสองคู่คือจำนวนสี่ก้อนใช้เงื่อนไขเดิมคือ จับคู่และเปรียบเทียบขนาดของดินน้ำมัน ดินน้ำมันก้อนเล็กก็จะวางไว้ทางซ้ายมือ ดินน้ำมันก้อนใหญ่ก็จะวางไว้ทางขวามือ ซ้ายมือก็จะเป็นสีน้ำเงินขวามือก็จะเป็นสีแดง เรามาดูคู่นี้นะครับคู่นี้ ดินน้ำมันก้อนเล็กเราก็จะวางทางซ้ายมือ ก้อนใหญ่ก็จะวางขวามือ คู่นี้ก็เหมือนกันเปรียบเทียบแล้วก้อนเล็กวางสีน้ำเงินและก้อนใหญ่วางสีแดง พอเราเปรียบเทียบเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะเคลื่อนที่ ก้อนดินน้ำมัน ไปตามทิศทางของลูกศร ตามกระดาน ก้อนนี้นะครับจากวงสีน้ำเงินก็จะเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของลูกศรสีน้ำเงิน ไปที่วงกลมสีเขียว ก้อนนี้อยู่ในวงกลมสีแดงก็เคลื่อนที่ไปตามทิศทางของลูกศรสีแดง ก้อนนี้อยู่ในวงกลมสีน้ำเงินก็เคลื่อนที่ไปตามทิศทางของลูกศรสีน้ำเงิน ก้อนนี้ อยู่ในวงกลมสีแดงก็เคลื่อนที่ไปตามทิศทางของลูกศรสีแดง คราวนี้ ก็จะเหลือดินน้ำมันอยู่สองก้อน ใช้เงื่อนไขเดิม เช่นเดียวกันตั้งแต่เริ่มต้น คือเปรียบเทียบขนาดของก้อนดินน้ำมัน ถ้าก้อนดินน้ำมันก้อนเล็ก ให้วางไว้ทางซ้ายมือคือวงกลมสีน้ำเงิน ดินน้ำมันก้อนใหญ่วางไว้ขวามือคือวงกลมสีแดง เรามาดูคู่นี้นะครับคู่นี้ ดินน้ำมันก้อนเล็กคือก้อนนี้เราก็จะวางทางซ้ายมือ ของกรอบสี่เหลี่ยมนะครับคือวงกลมสีน้ำเงินและก้อนนี้ใหญ่กว่าก็จะวางที่สีแดง พอเราเปรียบเทียบกันแล้วสลับที่เรียบร้อยต่อไปเราก็จะเคลื่อนที่ ดินน้ำมันสองก้อนที่เหลือ ก้อนนี้อยู่ในวงกลมสีน้ำเงินก็จะเคลื่อนไป ตามลูกศรสีน้ำเงิน แล้วก็ไปวางไว้ที่ วงกลมสีเขียว ก้อนนี้อยู่ในวงกลมสีแดงก็จะเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของลูกศร แล้วก็ไปวางไว้อยู่บนลูกวงกลมสีเขียว คราวนี้ ถ้าเราดูขนาดของ ก้อนดินน้ำมัน ทั้งหกก้อน เราจะเห็นว่าดินน้ำมันจะเรียงขนาดจากเล็กสุดไปหาใหญ่สุดตามลำดับ คือเรียงขนาดจากเล็กไปหาใหญ่ เพราะว่าเราวางเงื่อนไขว่า ก้อนเล็กวางซ้ายก้อนใหญ่วางขวา จากต้นทางไปถึงปลายทางในขณะที่ต้นทางถ้าเราจำภาพแรกเอาไว้ได้ที่เราวาง เราจะเห็นว่าก้อนดินน้ำมันจะสลับที่กันระหว่างก้อนเล็กก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ก้อนเล็ก พอเดินทางตาม ทิศทางของลูกศรตามแผนที่เรากำหนดไว้ตรงนี้ เราเห็นว่าปลายทางก็จะเป็นแบบนี้คือเรียงลำดับขนาดของดินน้ำมันจากก้อนขนาดเล็กไปหาก้อน ขนาดใหญ่ ก็จะจบสำหรับการเล่นเกม Sorting ซึ่งเป็นเกมพื้นฐานในการ เรียนรู้วิธีการคำนวณสำหรับเด็ก จะทดลองอีกหนึ่ง สื่อนะครับอีกหนึ่งสื่อ เดี๋ยวให้พวกเราไปดูพร้อมๆกันว่าสื่อที่เราจะใช้ต่อไปคืออะไร ต่อไปเราจะ ยกตัวอย่างกรณีใช้สื่อที่เป็นตัวต่อที่เป็นบล็อกนะครับแล้วก็เอาจำนวน มาเป็นเงื่อนไขในการเล่น เรามีบล็อก จำนวนตั้งแต่หนึ่งถึงหกนะครับ วิธีเล่นก็จะ เช่นเดิมนะครับเราจะไม่เรียงลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้ว เราก็จะวางสลับนะครับวางสลับ สลับ จำนวนมากจำนวนน้อยนะครับวางสลับจำนวนมากจำนวนน้อย ในเงื่อนไขเดิมนะครับในเงื่อนไขเดิม หลังจากที่เราวางเสร็จแล้ว เราก็จะเลื่อนตัว ไม้บล็อกนะครับไปตามทิศทางของลูกศร เราเลื่อนทีละตัวนะครับเลื่อนทีละตัว ไม่ต้องเร็วนะครับช้าๆ พอเราเลื่อนเสร็จแล้วเราจะจับคู่เพื่อจะเปรียบเทียบ จำนวน คู่แรกเราดูที่ กรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับระหว่างวงกลมสีน้ำเงินกับวงกลมสีแดง ในเงื่อนไขเดิมคือจำนวนที่น้อยกว่าก็จะอยู่ ทางซ้ายจำนวนมากกว่าก็อยู่ทางขวา เราดูบล็อกสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้จำนวนอยู่ที่สอง น้อยกว่าวางที่ซ้ายมือนะครับที่สีน้ำเงินจำนวนสามมากกว่าวางที่สีแดงขวามือนะครับ คู่ที่สอง จำนวนหกกับจำนวนหนึ่งนะครับจำนวนหนึ่งน้อยกว่าวางที่สีน้ำเงินซ้ายมือ แล้วก็จำนวนหกมากกว่าวางที่สีแดงขวามือ ต่อไปดูคู่ที่สามครับ จำนวนสี่กับจำนวนห้า สี่น้อยกว่าห้า สี่วางไว้ซ้ายมือที่สีน้ำเงิน และห้ามากกว่าวางไว้ขวามือที่สีแดง พอสลับที่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ เคลื่อนที่ตัวบล็อกไปข้างหน้าตามทิศทางของลูกศร วงกลมสีน้ำเงินเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของลูกศรสีน้ำเงิน วงกลมสีแดงเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของลูกศรสีแดง วงกลมสีน้ำเงินคู่ที่สองก็จะเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของลูกศรสีน้ำเงิน วงกลมสีแดงก็เคลื่อนที่ไปตามทิศทางของลูกศรสีแดง และคู่ที่สาม วงกลมสีน้ำเงินก็เคลื่อนที่ไปตามลูกศรสีน้ำเงิน วงกลมสีแดงก็เคลื่อนที่ไปตามทิศทางของลูกศรสีแดง เสร็จแล้ว เราก็จับคู่เปรียบเทียบ จำนวนเช่นเดิมนะครับ คู่แรกอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ ระหว่างจำนวนหนึ่งกับจำนวนสอง จำนวนหนึ่งน้อยกว่าจำนวนสอง ก็จะวางหนึ่งไว้ทางซ้ายมือคือสีน้ำเงิน สองมากกว่าหนึ่งก็จะวางทางขวามือคือสีแดง ต่อไปคู่ที่สองครับ สาม น้อยกว่าสี่ จำนวนสามน้อยกว่าสี่ จำนวนที่น้อยกว่าก็จะวางที่สีน้ำเงินจำนวนมากกว่าก็จะวางที่สีแดงที่อยู่ทางขวามือ ต่อไปคู่ที่สามนะครับ เป็นจำนวนหกกับจำนวนห้า จำนวนห้าน้อยกว่าจำนวนหกก็จะวางที่ซ้ายมือสีน้ำเงิน หกมากกว่าห้าก็จะวางที่ขวามือสีแดง พอเราเปรียบเทียบและสลับคู่กันสลับที่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเคลื่อนที่ ตัวบล็อกตัวต่อนะครับ ตามทิศทางของลูกศร บล็อกตัวแรกนะครับไปตามทิศทางของลูกศรสีน้ำเงิน บล็อกตัวที่สองก็ไปตามทิศทางของลูกศรสีแดง บล็อกตัวที่สามนะครับไปตามลูกศรสีน้ำเงิน บล็อกตัวที่สี่ไปตามทิศทางของลูกศรสีแดง บล็อกตัวที่ห้าไปตามทิศทางของลูกศรสีน้ำเงิน และบล็อกตัวที่หกไปตามทิศทางของลูกศรสีแดง พอเราเคลื่อนที่เสร็จแล้วเราก็จับคู่เปรียบเทียบ จำนวนเช่นเดิมนะครับ โดยใช้หลักเกณฑ์เดิมเงื่อนไขเดิมคือ จำนวนน้อยกว่าวางอยู่ทางซ้ายมือคือในวงกลมสีน้ำเงิน จำนวนมากกว่าวางไว้ทางขวามือคือจำนวน คือวงกลมสีแดง เรามาดูคู่แรกนะครับคู่แรกจำนวนหนึ่งกับจำนวนสาม หนึ่งน้อยกว่าสาม หนึ่งวางไว้ซ้ายมือทาง สีน้ำเงินสามมากกว่าวางไว้สีแดงทางขวามือ ต่อไปคู่ที่สอง จำนวนสองกับจำนวนห้า สองน้อยกว่าห้า สองน้อยกว่าวางซ้ายมือที่สีน้ำเงิน ห้ามากกว่าวางไว้ทางขวามือคือสีแดง ต่อไปคู่ที่สาม จำนวนสี่กับจำนวนหก สี่น้อยกว่าสี่วางไว้ทางซ้ายมือคือสีน้ำเงินและหก มากกว่าวางไว้ขวามือคือสีแดง หลังจากเราสลับที่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะ เคลื่อนที่ตัวบล็อกไปข้างหน้าตามทิศทางของลูกศรที่กำหนด บล็อกตัวแรกจำนวนหนึ่งอยู่ที่วงกลมสีน้ำเงินเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของ ลูกศรสีน้ำเงิน แล้วไปวางอยู่บนวงกลมสี เขียว บล็อกตัวที่สอง สีแดงเคลื่อนที่ไปตามลูกศรสีแดง บล็อกตัวที่สาม จำนวนสองอยู่ใน วงกลมสีน้ำเงินเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของลูกศรสีน้ำเงิน ต่อไปบล็อกตัวที่สี่จำนวนห้า อยู่ในวงกลมสีแดงเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของลูกศรสีแดง บล็อกตัวที่ห้าจำนวนสี่อยู่ ในวงกลมสีน้ำเงินเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของลูกศรสีน้ำเงิน และบล็อกตัวที่หกจำนวนหกอยู่ในวงกลมสีแดงเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของลูกศร สีแดงไปวางอยู่บน วงกลมสีเขียว ยังเหลืออีกสองคู่ เราก็จะจับคู่และเปรียบเทียบจำนวนเช่นเดิมนะครับ เรามาดูคู่แรก จำนวนสองกับจำนวนสาม สองน้อยกว่าสาม สอง น้อยกว่าสามก็จะวางสองไว้อยู่บน วงกลมสีน้ำเงินอยู่ทางซ้ายมือสามมากกว่า สอง ก็จะวางสามอยู่บนวงกลมสีแดงอยู่ทางขวามือ ต่อไปคู่ที่สอง จำนวนสี่กับจำนวนห้า สี่น้อยกว่าห้าวางไว้ทางซ้ายมือบนวงกลมสีน้ำเงิน ห้ามากกว่าสี่วางไว้ทางขวามือบนวงกลมสีแดง หลังจากจับคู่สลับที่กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเคลื่อนที่ ตัวบล็อกไปข้างหน้าตามทิศทางของลูกศรเช่นเดิม บล็อกตัวนี้สีน้ำเงิน ไปตามทิศทางของลูกศรสีน้ำเงิน แล้วก็ไปวางอยู่บนวงกลมสีเขียว บล็อกตัวนี้อยู่บนวงกลมสีแดงเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของลูกศรสีแดง บล็อกตัวนี้ อยู่ในวงกลมสีน้ำเงินเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของลูกศรสีน้ำเงิน และบล็อกตัวนี้อยู่ในวงกลมสีแดงเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของลูกศร สีแดง แล้วก็ไปวางอยู่บนวงกลม สีเขียว เหลืออีกคู่หนึ่ง คู่นี้จำนวนสี่กับจำนวนสาม สาม น้อยกว่าสี่ก็จะวางสามไว้ที่ ซ้ายมือคือสีน้ำเงิน สี่มากกว่าสามก็จะวางที่ขวามือคือ วงกลมสีแดง หลังจากเปรียบเทียบและ สลับที่กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเคลื่อนที่ตัวบล็อกไปข้างหน้าตามทิศทางของลูกศรเช่นเดิม สีน้ำเงินไปตามทิศทางของลูกศรสีน้ำเงิน และไปวางอยู่ที่วงกลมสีเขียว สีแดง เคลื่อนที่ไปตามทิศทางของลูกศรสีแดงไปวางอยู่ที่ วงกลมสีเขียว ตอนนี้เนี่ยเราเคลื่อนที่ ตัวบล็อกตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เราจะเห็นได้ว่า ตัวเลขที่เราวางตั้งแต่เริ่มต้นสลับที่กันระหว่างจำนวนมากจำนวนน้อยจำนวนน้อยจำนวนมากสลับที่กัน พอเราไปวางถึงปลายทาง เราจะเห็นว่าตัวเลขเรียงลำดับจำนวน จากน้อยไปหามากตามเงื่อนไขที่เรากำหนดคือ จำนวนน้อยวางไว้ทางซ้ายมือจำนวนมากวางไว้ทางขวามือ พอเล่นเกมจบ จำนวนน้อยก็จะอยู่ที่ ซ้ายมือจำนวนมากก็จะอยู่ที่ขวามือ ตามลำดับ คือจำนวนหนึ่งจำนวนสองจำนวนสามจำนวนสี่จำนวนห้าและจำนวนหก ตามลำดับ อันนี้ก็จะเป็นเกมกระดานอีกเกมหนึ่ง เราเรียกว่าเกมกระดาน Sorting ใช้สำหรับเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมกระดาน Sorting ที่เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สำหรับเด็ก อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองนะครับสามขวบสี่ขวบก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ โดยให้เด็กจำที่สีนะครับเด็กจำที่สี ถ้า เป็น ในเรื่องของขนาด ขนาดเล็กก็อาจจะอยู่ที่สีน้ำเงิน ขนาดใหญ่ก็อยู่ที่สีแดงนะครับถ้าเป็นจำนวน จำนวนน้อยก็อาจจะอยู่ที่สีน้ำเงินจำนวนมากก็อยู่ที่สีแดง นะครับ ส่วนอนุบาลสามนะครับห้าขวบหกขวบหรือป หนึ่ง ป สอง ก็สามารถที่จะเพิ่มในเรื่องของ ทิศทางตำแหน่งคือซ้ายขวา แล้วก็ทิศทางตามหัวลูกศร ในเรื่องของสื่ออันนี้ก็คือแค่ตัวอย่างหนึ่งที่เอามานำเสนอตัวนี้ดินน้ำมันหาได้ในห้องเรียนในชุมชนให้เด็กปั้นเองก็ได้ตัวนี้ก็เป็นฝา ขวด นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้บล็อกซึ่งมีอยู่แล้วอยู่ในห้องเรียนส่วนตัวนี้ก็เป็นลูกปัดนะครับตัวนี้เป็นลูกปัด อาจจะเพิ่มกระบวนการขั้นตอนที่ยากซับซ้อนขึ้นอีกนิดนึงคือการนับจำนวนและก็เอาสีมาใช้ด้วย เด็กจะต้องรู้จักจำนวนเด็กจะต้องสามารถแยกแยะสี ออกได้ตัวนี้มีทั้งจำนวนมีทั้งสีก็จะยากขึ้น ก็เหมาะสำหรับเด็กอนุบาลสามป หนึ่ง หรือป สอง ก็ฝากเอาไว้สำหรับคุณครูผู้ปกครอง ที่ดูแลเด็กนะครับ ก็อยากจะฝากเกมกระดาน Sorting ให้ครูได้นำไปใช้และเป็นประโยชน์สำหรับเด็กในการ เรียนวิทยาการคำนวณและเกมนี้ก็จะเป็นพื้นฐานที่ดีในการเรียนรู้ในเรื่องอื่นๆต่อไปนะครับก็ขอ ฝาก ติดตาม ช่อง Kwang E-Lee นะครับ ซึ่งเป็น YouTube น้องใหม่อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะ ติดตามคลิปใหม่ๆ ที่จะมานำเสนอให้กับ ทุกคนทุกท่าน ได้ดูได้ชมในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ